หลังจากที่ผมหันหลังให้กับการเดิมพัน เพราะรู้สึกว่ามันผิดจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกว่าจะดึงเยาวชน และทำให้วงการหมากรุกนั้นขาวสะอาดขึ้น หลายคนสงสัยว่า แล้วหลังจากนี้ผมจะมีวิธีพัฒนาฝีมืออย่างไร ถ้าไม่เล่นเดิมพัน วันนี้ผมมีคำตอบครับ ผมนำเกมทุกเกมที่ผมแพ้มาวิเคราะห์ด้วย เอ ไอ เพื่อหาจุดที่ผมผิดพลาด การที่เราแพ้นั้นหมายถึงเรายังขาดความเข้าใจ เราก็เพียงแค่นำเกมมาทำความเข้าใจ เราก็จะเก่งขึ้นครับ แต่ใช่ว่าจะนำมาวิเคราะห์โดยมั่วๆนะครับ ผมใช้ เอ ไอ และโปรแกรมต่างๆในการช่วย ถ้าท่านสังเกตผมจะออกไปสัมภาษณ์นักหมากรุก และขอเล่นด้วยหนึ่งแผ่น ทุกเกมที่ผมแพ้ ผมจะกลับมาดูทุกครั้ง และนำมาวิเคราะห์ ส่วนเกมที่ผมชนะน่ะเหรอ <laughs> ผมไม่สนใจมันเลยครับ จงให้ความสำคัญกับเกมที่แพ้มากกว่าเกมที่ชนะ เพราะเกมที่แพ้ นั่นหมายถึงเรายังขาดความเข้าใจ เราต้องทำความเข้าใจมันให้ได้ ผมมีหลักการนะครับ ผมจะใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ แล้วก็ทำความเข้าใจแต้มของ เอ ไอ หลังจากนั้นผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ รอติดตามรายการช่วงใหม่ของผมเร็วๆนี้ กับช่วงเรียนรู้จากการผิดพลาด ติดตามได้ทางช่องโขกตะบันเร็วๆนี้